พระราชากำลังทำไมเลย
แบ่งแล้วก็บวกค่า
พระราชาแบ่งใช่ไหมการแบ่งเอาให้คนอื่นเราจะเหลือน้อยลงใช่ไหมลูกใช่เอาไปลบ
ใช่
พระราชามีอยู่เท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดลองนับสีเข้ามาเจ็ดแท่ง
หนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด
อ่ะอันอื่นเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเอา จากนั้นทำไงคะ
แบ่งสอง
แบ่งสองจะเหลือเท่าไหร่
หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า
เย้เก่งมากเหลืออยู่ห้า ดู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  อ่า ลดไปห้า
หนึ่งสองสามสี่
สี่ละห้าเหลือเท่าไหร่
ห้า สี่
เย้เก่งมาก โอ้ยทำได้ด้วยสุดยอดเลยเก่ง